ออกรถยุโรปภายในวันนี้รับไปเลยนะคะ ลูกค้าทองคำแท่งมูลค่า 2 สลึงค่ะ วันนี้นะคะบิมก็มีรถยุโรปนะคะ ที่ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทมานำเสนอนะคะ ลูกค้าสำหรับคันด้านหลังของบิมนะคะ ลูกค้าได้เป็น Mercedes-Benz C350e 2.0 AMG Dynamic นะคะ ลูกค้าปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 จะบอกว่าป้ายแดงนะคะ ลูกค้าราคา 3 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะเราขายแค่เพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้เป็นปลั๊กอินไฮบริดนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ 2 ระบบสามารถใช้เชื้อเพลิงเบนซินได้และชาร์จแบตไฟฟ้าที่บ้านได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของรถนะคะ จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับด้านหน้านะคะ มีโลโก้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ดาวสามแฉกของ Mercedes-Benz นะคะ ลูกค้าแล้วฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าก็ยังฝังด้วยโลโก้ของ Mercedes-Benz นะคะ ลูกค้ามีกล้องหน้าที่สามารถมองได้ถึง 360 องศา ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมด 6 จุด ได้เป็นไฟ LED แบบ Intelligent Light System นะคะ ลูกค้านี้เลยสวยมากค่ะ ล้อแม็กแล้วก็ยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ลูกค้าแล้วได้ยางเป็นยางขอบ 18 ค่ะ เป็นยางพร้อมใช้งานค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าตกแต่งไฟได้สมกับเป็น Mercedes-Benz เลยนะคะ ลูกค้าเข้ากับตัวรถมากๆ เป็นไฟในลักษณะแบบมนนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีกล้องมองหลังคู่ตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดเลย และในส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้นะคะแล้วก็เปิดชาร์จแบตไฟฟ้าที่บ้านได้เลยค่ะ สะดวกสบายมาก แล้วยังไม่พอนะคะ ลูกเล่นของ Mercedes-Benz นะคะ แค่เพียงลูกค้านะคะ ถือกุญแจ keyless อันนี้นะคะแล้วก็เตะเข้าไปในใต้ท้องรถนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยืนรอสวยๆแบบนี้ประตูเขาด้านหลังนะคะเขาก็จะเปิดออกให้แบบนี้เลย ด้านในนะคะ สามารถขนของขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสะดวกสบายต่อการใช้งานมากค่ะ แล้วนี่นะคะ ลูกค้ายังไม่พอ นอกจากว่าเราจะใช้เท้าเปิดแล้วนะคะ ลูกค้าเราก็ยังยืนปิดสวยๆแค่เพียงกดปุ่มตรงนี้ แล้วเขาก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าได้เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะ Memory Seat เบาะหนังด้วยนะคะ ลูกค้าทรงสปอร์ตได้เป็นลำโพง Burmester ด้วยนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้านอกจากว่าฟังก์ชันเขาจะครบแล้วเขายังมีหน้าจอคู่ตัวรถของ Mercedes-Benz มาให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้เป็นหลังคาแก้วสามารถเปิดสลูปได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยค่ะ นี่เลยเปิดแล้วนะคะสามารถจะมี 2 ชั้นนะคะ ลูกค้าเป็นหลังคาเปิดสลูปได้กับมีผ้าม่านบังแดดให้แบบนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 4 สูบ 221 แรงม้านะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 เท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจนะคะ รถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ตุนกะตังออโต้คาร์สาขาสี่แยกใบพัดบ้านกาขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลูกค้าราคารถคันนี้นะคะ ไม่ถึง 1 ล้านบาทนะคะ ขายที่ในราคา 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้เลยค่ะ บ๊ายบาย